ค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะคะ อี พี ที่สองเราจะเริ่มที่บทสวดบทที่แปดค่ะ บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียัง วิหรติ อิสิปตะเนมิคะทาเย ตัตตะระโขภควา ปัญจวัคคิเยภิกขูอมันเตสิ ทเวเมภิกขเวอันตา ปัปพะชิเตนะนะ เสวิตัพพา โยจายัง กาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโมโปถุชชะนิโก อะนะริโย อะนันทะสันหิโต โยจายัง อัตตกิละมถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถสันหิโต เอเตเตภิกขเว อุโปอันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปาสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจะสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อะยะเมวะ อริโยอัฏฐังคิโก มัคโคเสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปะนะภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชาติ ปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิจฉังนะละภะติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโขปะนะภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโน ภวิกา นันทิราคาสหคตา ตัตตระตัตตรา ภินันทินี เสยยะถีทังกามตัณหา ภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขนิโรโธอริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะ เอเสสาวิราคะนิโรโธ จาโคปตินิสังโฆมุตติอนาลโย อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังอายะเมวะ อริโยอัตถังคิโกมัคโค เสยยะถีทังสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอโลโก อุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญเยยันติเมภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเมภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหาตัพพันติเมภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปะหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ วิปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อะโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อะโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขะนิโรโธ อริยสัจจังสัญฉิกาตัมพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อะโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขะนิโรโธ อริยสัจจังฉัจฉิกะตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อะโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อะโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตัมพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อะโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อะโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวันจะเม ภิกขเว อิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวันทัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธังอโหสิ เนวะตาวาหัง ภิกขเวสเทวเก โลเกสมาระเก สพัมมะเกสัสสะมนะพามะนิยา ปชายะสเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิง ยะโตจะโขเมภิกขเว อิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวันทัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเว สเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมะเก สัสสะมณพามนิยา ปชายะสเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสสนัง อุทปาธิ อะกุมปาเมวิมุตติ อะยะมันติมาชาติ นัตถิฐานิปุนัพพะโวติ อิทะมะโวจะภควา อัตตมนาปัญจวัคคิยาภิกขูภควะโต ภาสิตังอภินันทุง อิมันสมินจะปะนะเวยากรณัสมิง พัญญมาเน อะยัสสะมะโตโกณทัญญัสสะวิระชัง วีตะมะลังธัมมะจักขุงอุทปาธิ ยังกินจิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสิยัง อิสิปตเนมิคะทาเยอนุตตรัง ธัมมจักกังปวัตติตัง อปปติวัตติยังสมะเนนะวา ธัมมะเนนะวา เทวนาวา มาเรนะวา ธัมมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราธิกานังเทวานัง สัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสาเทวานัง สัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตินังเทวานัง สัทธังสุตวา ปะระนิมมิตวสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปะระนิมมิตวสวัตตีนังเทวา สัทธังสุตวา ธัมมกายิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสิยัง อิสิปตะเน มิคทาเยอนุตตรัง ธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมะเนนะวา ธัมมะเนนะวา เทเวนะ วา มาเรนะวา ธัมมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ อิติหะเตนะ ขะเนนะ เตนะมุหุตเตนะ ยาวะธัมมะโลกา สัทโธ อัมพุคัจคัจฉิ อะยัญจะ ทะสสะหัสสี โลกธาตุ สังกัปปิ สัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ อัมปะมาโน จะโอลาโล โอภาโส โลเก ปาตุระโหสิ อติกัมมันเมวะ เทวานัง เทวานุภาวัง อะทะโขภควา อุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวะตะโพ โกณฑัญโญ อัญญาสิวะตะ โพ โกณฑัญโญติ อิติหิหัง อายัสสะมะโต โกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญ ตเววะนามัง อโหสีติ บทที่เก้านะคะ เป็นบทพุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบนะคะ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตัมเวทิตโพวินยูหิติ บทที่สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิธรรมจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญักเขตังโลกัสสาติ ต่อไปเป็นบทที่สิบสองนะคะ สักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ ทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง ปะลิลาหูปะสะมะนัง ธัมมะเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ พยาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ โรคาวูปะสเมนตุเต บทที่สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหากราทโยพุทธา อัตถวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพะคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกณทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอนันทลาหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกะโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทเนนิจจัง ปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นะละเตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสา ชะลันตาสีละเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตะสุตตะกัง ทะชักขังปัจจโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมละปริตัญจะ อาตานาติยะสุตตะกัง อากาเสชะทนังอาสิ เสสาปการะสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตตา สัตตัปปาการะลังกตา วาตาปิตตาทิสัญชาตา พาหิรัชชันตุปัทถวา เอเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วะสโตเมสกิจเจนะ สัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหะรันตังมหีตะเล สทาปะเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิจเจวะมันโตสุคุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จะลามิชินะปัญชเรติ